เออน้องสาว
คนนี้เลยพี่คนนี้เลยน้องสาวที่ถูกต้องเนี่ยผมแดง
น้องสาวผมแดง
นีฮาว
ทำไมน่ารัก น่ารักจังเลย ทุกหมู่เลย ทนไม่ไหวแล้วนะ ไปไหน ถ่ายรูป ลง OnlyFans กันเหรอ
ผม ทีมทีมเพื่อนช่วยช่วยเราจีบเพื่อนเธอหน่อย ช่วยช่วยเราจีบเพื่อนเธอหน่อย
เอ้ยมีคนจะจีบอ่ะ
พูดอะไรวะ
เราเราเราแอบชอบเธอมานานแล้วมามาเป็นแฟนกันเถอะ
มันเร็วจังวะ
เราเพิ่งเจอกันไม่ถึงสามสิบนาที
อืม แล้วแล้วงั้นเรามาคุยกันต่อไหมเดี๋ยวเราส่งไอจีให้เลย
ว้าว
เราไม่ไม่มีไอจีมีแต่โทรเลขทันปะ
อ๋อ
รุ่นโทรเลข
ไหนขอไหนขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวโทรไปหา
คือ คือเราก็จำไม่ได้ พอดีเราแบบ ค่อนข้างที่จะขี้ลืมเป็นคนขี้ลืมง่าย
อืมส่งส่งจดหมายเอาเหรอเดี๋ยวเราส่งนกพิราบไปหานะ
ได้เลยได้เลย ส่งมาที่ดาวอังคารนะเราอยู่ดาวอังคารตอนนี้ตอนนี้คือเราต้องส่งไปที่ไหนอ่ะ ส่งจดหมายไปที่ไหน ที่ป่าปะ
ส่งมาที่ใจเราสิส่งมาที่ใจเราสิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
จะไปเพื่อนพีเพื่อน
อันนี้คือจะมาจีบสาวแล้วเล่นมุกตลกเนี่ย